สบายดีสบายดีพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง DREAM สาวลาวสิบแปดคลิปนี้ก็บ่แม่นคือสิบ่ค่อยได้ยินเสียงหัวเราะหัวเพียงเนาะพี่น้องเพราะว่าเป็นคลิปที่มาแจ้งข่าว พี่น้อง เอฟ ซี เนาะ ว่าลุง ลุงก็คือเป็นอ้ายของพ่อ DREAM เนาะได้เสียชีวิตแล้ว มี เอฟ ซี จำได้บ่ตอนที่ช่วงสงกรานต์นะ DREAM ไปบ้านพ่อใหญ่ดอนแหละค่ะไปฮดไปส่งเนาะแล้วเพิ่นบ่สำบาย DREAM ก็ไปเออซุมมาไปอันนี้เนาะ บัดนี้มามื้อนี้คืนวันที่ ยี่สิบสามเนาะวันเสาร์ประมาณช่วงสิบเอ็ดโมงกว่าๆเนาะพี่น้อง เกือบเที่ยงคืนนะเพิ่นก็เสียชีวิตเนาะพอโทรมาบอกตอนแรก DREAM ปิดเน็ตเนาะพี่น้องคืนเมื่อคืนนั้นนะ เมื่อคืนนี้เนาะมาฮ้อนฮ้อนพี่น้องฮ้อนจนแบบ ฮ้อนเป็นตาย้านในนี่เมื่อคืนในใจแล้วว่ามีลางแบบนี้อันนึง ปัดพอโทรมาอีกเนาะโทรมาเทื่อที่สองโทรมาเขาเบอร์มือถือบัดนี้เพราะว่า DREAM ปิดเน็ตไว้เนาะบัดนี้พอดี DREAM แบบ บ่ได้ฮับได้ยินเสียงพอดีตัดสายไปเลยเดี๋ยวโทรกลับเนาะโทรกลับก็ได้ยินเสียงแบบหมอหอกหมอลำก็ได้ยินคิดในใจแล้วพอดีไปเปิดเน็ตในโทรหาพ่อพ่อบอกว่า อันลุงเสียชีวิตแล้วเนาะ ลุงเสียชีวิตแล้วก็แบบเป็นข่าว เป็นข่าวเศร้าแห้งพี่น้องในวงตระกูลเนาะ อ้ายของพ่อเสียชีวิต แต่ว่า DREAM กะสิไปพ่อกับเป็นวินอยู่ตอนนี้นะแบบลุกขึ้นมาเบิดแห้งเลยเขาจะว่าอันอ้ายใจสิขาดแล้วเนาะลูกใจสิขาดแล้วก็ลุกขึ้นมาเบิดแห้งแล้วมันมิ่งเนาะพี่น้องฮะ แต่กะ ยังนอนอยู่เลย DREAM สิไปก่อน DREAM กะก็มาเตใส่บาตรเลยก็รับเพื่อส่วนข้าเจ้าเนาะอันเยื่อนอะไรกับพี่น้องเนาะพี่น้องมีทั้งสองทางแบบนี้นี่แกมาแต่ในหนังเลยก็สิไปบันย่างต่อเนาะ แต่ใส่บาตรแถต่างเลยก็สิไปบันย่างต่อบาตรนี้ ข่าวเสาพี่น้อง ที่แต่มันกับเป็นกฎเกณฑ์ธรรมศาสตร์เนาะพี่น้องมีเกิดแก่เจ็บตายแต่ว่าเกิดกับภัยกับบดีเนาะ พี่น้องตอนนี้เฮาก็มาหอเทือนลุงเนาะเพิ่นบ่สำบายเนาะลุงอ้ายเป็นอ้าย พ่อเนาะพี่น้อง
มันได้
เป็นไรลูกโอ้ยเที่ยวไข่เที่ยวไข่เลย บางเพศก็ มันลุกว่าน้ำตุ่มน้ำจิ้มรู้เขาจะกันนึกก็ตึก ไข่ไข่ชันคาโล ไข่ คาโล
เอาทานมา
โอ้ย เป็นกับแล้ว
เป็นได้กินข้าวอยู่บ่
กินนะกะยาเด่นสู้ลูก เด็กน้อยเนาะมือเมื่อยกับกินเทศบ้านเนี่ยหาคำบ่ได้กินเมื่อยแห้งแต่ว่า พอว่าให้พอลบใหม่พอลบใหม่ มานอนกี่คืน
ไข่คืนว่าเนาะ
เมื่อยแห้งนี่ไหนบ้านเทศหาคำคนก็แบบโอ้ย
เมื่อยบ่ได้จนใจสิขาด
ก็ชิเมื่อยแห้งจับทาย
นั่นน่ะเนาะ
จะทายเป็นน้ำทายเห็นแล้ว ทายทายเจ้าเมื่อยได้จะไปเบื่อได้
อ่ะ
ว่าสิมาบ่ได้มาหาไอ้ฮอกออก
ไข่คือกันทุกเฮาน่ะจนนี่
ไอน้ำทิพย์จ้ะ
ไข่หมดทุกคน อ้าย
ไข่บัวท้อย เจ็บมากเลยไข่เยอะ
นี่ใครดอกคนแต่เบาด้านแต่นางเบานำ คือมันกินแบบไม่หมดตา
เจ็บ เจ็บ
เจ็บเมื่อยว่านี่แต่บ่ายโมงหนึ่งจนสิบโมงคืนนี่ จนในมือมือตา เปล่าเมื่อไรเปล่ามาเด้อว่า
มันว่าบ่บ่
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไปนอนที่
มันเมื่อมันก็นอนแล้วนั่น
สองโมงคืนไปนอน
คือกัน
แม่ลูกมันแม่ลูกสอง
เออแม่นมะทอง อ้าวอันนี้ใส่
ช่วงให้เศร้าได้ลุงลูกหลานมาหากะอยู่ก็ลูกกับหลานแล้วถามเบิ่งหน้านี่ หน้าลูกหน้าหลาน
อ่าเบิ่งร้านเบิ่งเห็นได้บาทนี่
แม่นเลย
เห็น
ช่วงเศร้าเด้อ
อืม เศร้าไว้ไว้
ปีใหม่แต่ว่าหอดเลย เจ้าอยู่ดีแห้ง
ดูแต่ตื่นเนาะ
นี่แต่คนตัดอยู่ดิ
นอนนอนบ่ได้
เจ็บบ่ลุงทำนอน
เออกัน
นอนได้ข้างเดียวมันคืน
สายเดียวเนาะ
พลิกง่ายเกิดมันก็บ่ได้
ปัจจุบันเออยันหลับเนี่ย สายเดียว
เขา
มีแห้งเด้อลูกหลาน
เศร้าได้แบบนี้ หายเจ็บหายปวดได้ เอาสุขภาพก่อนได้วันนี้ ให้เศร้าให้นี่ได้พยาโรคค่าหายไปนำปีเก่าปีใหม่มาแล้วแต่มีแต่สิ่งใหม่ๆสิ่งดีๆดีไม่แห้งแข็งแห้งลูกแลนลูกยางได้แบบนี้
สาธุของพรปากลูกหลานเด้อเห็นไหม
หายเจ็บ
ลูกหลานผู้ใดก็มาเห็นหน้าเห็นตาเบิดเห็นอะไร อืม
แห้งเศร้าแล้วแบบนี้
ตาลูกปุ๊บลูกหลานเอ้ยเห็นอะไร อยู่ดีมีแห้งทั้งสองปากสองฝ่าย
อ่ะตามที่สอง
อ่าไปส่ง มีเหลืองสองพัน
มาผู้ไกลมาบ่ได้จำเป็นเหรอว่าบ่ได้ตี
คือปวดเวียงโทษฮะเขา
มีแห้งได้ หายไปโลภะ ไปน้ำมันน้ำลม
น้ำปีเก่าเนาะ
แม่มันเจ็บ
ไปจักค่อยแวะปุ๊บนะ ไปปุ๊บแห้งโพ เออมันโดดตื่นตื่นสะดุดมากไปมากขโมยก็มาไปมากไปลงไปเลย มาเห็นทางนี้หายแซวอยู่นะมันมัน
แม่มากินทานบ่เนี่ย
ท่านจะเบิ่งทางเมื่อไรก็ยังบ่ใจครับ เห็น
พี่น้องตอนนี้ดีมก็ อยู่เฮือนลุง บรรยากาศตอนนี้คนก็บ่ทันหลายปานใดเพราะว่าส่งสการมื้อวันจันทร์เนาะพี่น้อง นี่ก็สิเป็นบรรยากาศภายในงานพี่น้องมื้อนี้ก็บ่ได้ส่งสการเนาะคนก็สิบ่หลายปานใดเนาะเวียกงานอิหยังก็บ่ทันละมีเฮ็ดหลายเนาะพี่น้องมื้อเอาศพลงปราสาทพุ่นเนาะมื้อวันจันทร์มื้อนี้ตอนนี้วันอาทิตย์เนาะทุกคน คนก็สิบ่ทันละนี่เนาะหลังจากที่ดีม จุดธูปบอกลุงแล้วเนาะทุกคน แล้วก็เฮาก็สิอันนี้เฮาล้างถ้วยอันนี้ซอยเพิ่นแล้วแล้วก็สิมานั่งข้างศพลุงเนาะทุกคน ศพลุง ลุงก็คืออ้ายแท้ๆของพ่อใหญ่ดอนเนาะ ในบรรยากาศอยู่ทางในเนาะก็สิมีญาติพี่น้อง มากินทานมานั่งเผาเนาะ ก็อ้อมอันนี้อบอุ่นเนาะมาอบอุ่นญาติพี่น้องกันแหละพี่น้อง นี่เนาะบรรยากาศ มีเรื่องกันนั่งเลยนะพี่น้อง นี่ก็สิเป็นศพลุงเนาะ ศพก็สิเป็นหัวลงใต้เนาะถ้าแม่นคนเสียชีวิตนะสิเอานี่ลงใต้เนาะนี่ก็สิเป็นบอนเตรียมไว้เวลาพระมาสูตรนี่เนาะ ก็สิประมาณนี้แหละทุกคนบรรยากาศเนาะ ภายในงานหั้นนะ อันนี้ก็สิเป็นรูปลุงเนาะ รูปลุงที่ละปู่เพิ่นเสียเนี่ยลุงแอเนาะเป็นอ้ายของพ่อใหญ่ดอนเนาะอ้ายพ่อสดีมเองเนาะหน้าคล้ายๆคือกันเนาะทุกคนอันนี้หน้าคล้ายคือพ่อใหญ่ดอนตั้งแต่บัดนี้หน้าว่าสิแบบหน้าผากก็สิแบบคล้ายๆกันเลยพี่น้องถ้าบ่บ่เห็นคิดว่าคนเดียวกันแน่ๆแล้วก็สิหลังจากเอารูปมาแล้วก็สิมาใส่มาตั้งไว้เนาะตั้งไว้อยู่ข้างโลงเนาะ เอารูปที่ว่าไปอัดมา เป็นใส่กรอบอย่างดีเนาะแล้วก็สิมาไว้ ข้างโลงนี้เนาะ ลุงฮะ แบบเห็นกันยกๆเนาะพี่น้องแบบบ่คิดว่าเพิ่นลุงสิจากไปไวปานนี้เมื่อวานนี้วันตอนวันเสาร์เนาะดีมกับมีเรื่องก็ยังไปเบิ่งอยู่เนาะ เกิดแก่เจ็บตายเนาะทุกคนแบบ เห็นกันมื้อนี้มื้ออื่นบ่เห็นแล้วเนาะ มีเรื่องก็สินอนเนาะ นอนอยู่นี่แหละ เบิ่งลุงนี่เนาะ บรรยากาศตอนนี้พี่น้อง มื้ออื่นดีมก็สิบวชเนาะบวชขาวทุกคนส่งลุงขึ้นสวรรค์เนาะ นอนพี่น้อง นอนพัก กับแม่ย่า มื้อนี้เวียกบ่มีหลายปานใดมื้ออื่นมาได้ไหม มื้ออื่นพี่น้องวันจันทร์เนาะวันนี้วันอาทิตย์ เวียกก็บ่มีหลายปานใดเนาะ มื้ออื่นก็สิเอา ศพลงป่าเนาะพี่น้อง หน้าลุงคือหน้าอีพ่อแฮงเว้ย หน้าลุงเองคือเดียวปานเลขสิบเอ็ดพี่น้อง นี่
ตะกี้เขาคิดว่าเราเป็นเพจกันนะ
<laughs> หน้าคือ หน้าผากก็ย่นๆได้ไหมนั่งพอ
คือกันมาแม่นะ
หัวหัวก็สิล้าน ตระกูลแบบเป็นคนหัวล้านนะพี่น้องดีมก็ได้หัวล้านมาเลย
น้ำแนวเมื่อ
<coughs> ลุงนะลุงทองอ่อนก็เสียแล้วเนาะ ลุงทองอ่อนแม่เป็นอายหมู่นะแม่
บ่ที่ประพร
ป้าพรเป็นเอื้อยหมู่บ่
เออ
แม่นบ่
เออเป็นเรื่องเนี่ย
แล้วยังยังหนุ่มกว่าหมู่
แม่
ป้าพรยังหนุ่มกว่าหมู่ป้าพรลุงทองอ่อนแล้วก็ลุงแอลุงคำแดงแล้วก็อีพ่อนะ
บอกอาพ่ออาพ่อ
แล้วก็อาพร แล้วก็อาบอนอากอดแปดคน พญาดอนมีพี่น้องแปดคนพี่น้องไปแล้วสองเหลือหก เหลือหก ไม่เลี้ยงจุดถูกบอกก็สิมามื้ออื่น และสิมาใหม่เนาะ จุดถูกลุง
เออ
พี่น้องตอนนี้ดิมก็มาฮอดเฮือนเป็นที่เรียบร้อยเนาะกะลุงเพิ่น เสียชีวิตเนาะพี่น้องแบบ ตอนที่ช่วงสงกรานต์ดิมยังไปแบบโพสต์ทรงไปแค่นี้ เอาของไปสมมาเพิ่นอยู่เนาะแล้วก็เมื่อวานนี้ดิมก็ไปเบิ่งอยู่กับแม่ยายเลืองอ่ะเมื่อวานนี้เพิ่นก็แบบตอนไปนั้นนอนเนาะก็ยังยิ้มยังหัวอยู่แต่ว่าแบบความเจ็บนะพี่น้องแบบหลังจากนั้นเจ็บตอนเจ็ดโมงเนาะ แล้วก็แบบเจ็บจนใจขาดนะพี่น้องแบบแล้วก็ซ้ำเป็นจุดเป็นจุดในขาเนาะแม่เป็นแม่ก็แม่ถ้าเป็นบีหมอ
ดีครับ
บีแล้วก็มันก็ลามใส่ตับเลยพี่น้องเป็นโรคเนาะจักบีเพื่อแหละ แล้วไปอันนี้ไปห้องหมอเนาะแล้วก็เดี๋ยวก็หายามากินแล้วมันก็บ่เศร้าพี่น้องพยาธินี่เนาะถ้าบ่ได้เป็นแล้วมันถือแบบเจ็บทรมานนะตามที่เห็นนะก็เพิ่นก็เป็นอ้ายแท้ๆของพญาดอนเนาะ อายุนะห้าสิบสี่ปีอายุลุงนะหนาคือเดียวกับพญาดอนพี่น้องสังเกตเบิ่งหูมาแต่ว่าหนาละสิ หน่อยก็อีพออยู่พญายดอนกาเป็นสละวะสละวินพี่น้องยังนอนอยู่เดี๋ยวนี้ แบบช็อกพี่น้องเคยเป็นแบบแบบเวลานอนอยู่เนาะแบบสลับกันนอนนะไปพอพญายดอนก็ไปนอนอยู่บนย่างไปเผากะไล่คืนเนาะไก่บวกกับหิวหิวหิวนอนแน่ก็สลับกันซ้ำเปลี่ยนเนาะแบบเปลี่ยนกันเข่าไปเบิงนะพี่น้องเป็นเขาเบิงแบบนอนผู้นึงนอนผู้นึงก็นั่งข้างๆวันนี้ที่พยาดอนที่หนีบแล้วมันผู้ดีไอแบบ ลุงนะสิเบิดเนาะแบบสิเสียนะที่ใจขาดนะพี่น้องก็เลยทางน้องชายนะทางอาเราไปปลุกพอแบบปลุกแล้วตื่นขึ้นมาแล้วแบบตกใจบวกก็ตื่นขึ้นมาเลยว่าอายแบบจิตใจขาดแล้วนี่เสียงเห็นลูกเห็นร้านเห็นอันนี้หายนะเสียๆแต่กันลบตึงไปเลยนะสุปพรบอก มาบีบมาขันเอากันเองเนาะพี่น้อง บีบคั้นเอาพยาดอนเลยกา สักพักหนึ่งเนาะให้ บัดนี้ <coughs> สักพักหนึ่งเลยกา ให้ อันนั้นให้อาบอนเนาะอาบอนก็ขี่มาส่งจนจะฮอดแคมบ้านขี่รถมาส่งเนาะว่าไว้อยู่บ่อันนี้ก็มาพอดีบ่ายโมงหนึ่งเนาะบ่ายโมงหนึ่งพอยายดอนมาฮอดเฮือนดิมตอนแรกน่ะเพิ่นโทรมาหาเนาะโทรมาหาแล้วดิมปิดเน็ตเลยค่ะ ช่วงสิบเอ็ดโมงกว่าๆเนาะแล้วก็ แล้วดินโทรกลับเนาะบัดนี้ดินตื่นขึ้นมาเพิ่นโทรมาสองเทื่อเนาะเทื่อที่สองบ่ดินเพิ่นก็เมื่อ แล้วก็อันนี้เนาะเพิ่นยังนอนอยู่พี่น้องก็มื้ออื่นเพิ่นแหละส่งสการเนาะเพิ่นเสียนะวันที่ยี่สิบสามนะคืนยี่สิบสามมื้อนี้วันที่ยี่สิบสี่วันที่ยี่สิบห้าเนาะส่งสการเนาะพี่น้อง เฮ็ดแต่ก็ความแบบ เกิดกับไผกับบ่ดีเนาะพี่น้องครอบครัวไผก็บ่ดีแต่ว่ามันก็เป็นแบบอันนี้นะ สัจธรรมชีวิตเนาะพี่น้องมีเกิดแก่เจ็บตายก็เสียใจเนาะพี่น้องเพราะว่าวงตระกูลก็ ทางพี่ทางพ่อนะมีแปดคนเนาะ ลุงทองอ่อนก็เสียแล้วลุงเอก็เสียแล้วยังเหลือหกเนาะพี่น้อง เฮาก็ พอเพิ่นก็แบบช็อกนะตื่นขึ้นมาแล้วมัน เป็นสละวะสละวินไปเลยนะพญาดอนยังนอนอยู่เนาะ ก็บ่พาเอาให้เพิ่นไปเนาะพี่น้องจักหน่อยทางนี้ลงอีกประเทศสีนี่หยางเนาะสมมุติว่าไปไปลงในหันอีกนะ คลิปนี้ก็เสียไว้ซำนี้พี่น้องเก็บภาพความทรงจำเนาะของลูกเนาะดิมก็สิเอาโตที่ตอนเพิ่น ยังมีชีวิตอยู่ตอนที่ดีมไปสวมสงกรานต์เนาะผ่านมาก็ประมาณสิบมื้อนี่พี่น้องก็มาลงอีกเนาะเป็นเก็บไว้เป็น ที่ระลึกเนาะพี่น้องเวลาเออวันเวลาผ่านไปก็สิเห็นหน้ากลับมาเบิ่งเนาะ ปัดปัดมามื้อนี้ผัดไปผัดเห็นอันนี้บ่มีชีวิตอยู่แล้วนะพี่น้องคลิปนี้ก็ เป็นคลิปที่เศร้าเนาะพี่น้อง เกิดแก่เจ็บตายนะพอกันใหม่คลิปหน้าเด้อทุกคนมื้ออื่นก็ดิมก็สิบวชนำเพิ่นเนาะบวชขาว ส่งลุงขึ้นสวรรค์เนาะพี่น้องเจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อ